มีลูกแล้วเจอดราม่า ห้า คุณแม่ดาราที่ต้องเจอกับปัญหาดราม่าจากชาวเน็ต เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงลูกของพวกเธอ ซึ่งลูกของพวกเธอเหล่านั้นจะเจอกับดราม่าอะไรบ้าง มีใครบ้างไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ ห้า เจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร เริ่มเปิดกันด้วยประเด็นของน้องโนล่า ลูกสาวของเจนี่อัลภาชน์และแฟนหนุ่มอย่างมิกกี้นนท์ที่หลังจากทั้งสองนั้นแต่งงานจนมีลูกด้วยกันแล้วนั้น ก็เจอกับประเด็นดราม่าเข้ามาเต็มๆ แบบแรงมากเลยทีเดียว พอได้มีชาวเน็ตนำภาพของน้องโนล่ามาโพสต์ สรุปได้ประมาณว่าน้องโนล่านั้นไม่น่ารัก ไม่กล้าแม้แต่ถ่ายคลิปยาวแบบคนปกติเขาทำกัน โตขึ้นก็ขยันหาเงิน ไปทำตาแบบพ่อแบบแม่นะ และถ้อยคำอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำเอาชาวเน็ตหลายคนนั้นไม่พึงพอใจกันเป็นอย่างมาก แม้ในประเด็นนี้สาวเจนี่นั้นจะนิ่งเฉยไม่ได้อะไร แต่พอเวลาผ่านไปก็เริ่มมีถ้อยคำที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น จนสาวเจนี่นั้นทนไม่ไหวต้องออกโรงเคลียร์ใจ ฟ้องร้องให้ถึงที่สุด งานนี้ทำเอาผู้คนมากมายนั้นพากันช่วย save แฮชแท็กเจนี่และลูกกันมากมาย อันดับที่ สี่ เพชรจ้าและนิวเคลียร์ สำหรับอดีตคู่รักคู่นี้ที่ในตอนคบหากันอยู่นั้นได้เกิดประเด็นดราม่าการเลี้ยงน้องไทก้าเช่นกัน เนื่องด้วยบ้านนี้ค่อนข้างมีฐานะการเลี้ยงลูกของพวกเขาทั้งสองนั้น จึงจัดเต็มมากในเรื่องของเล่นและเสื้อผ้าต่างๆ รวมถึงบรรดาเพื่อนพี่น้องที่ส่งของมาให้มากมาย แต่ก็เกิดดราม่าจากคนอื่นเข้ามาว่าจัดหนักจัดเต็มเกินไปหรือเปล่า เนื่องด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ควรให้น้องเริ่มใช้ของแพงตั้งแต่ยังเด็กๆ เกรงว่าจะมาเสียดายกันภายหลัง ซึ่งอีกฝ่ายนั้นก็ได้มองว่าลูกเขาเขาเลี้ยงเองได้ไม่มีเสียดายกันอย่างแน่นอน อันดับที่ สาม อุ้มลักขณา เป็นดราม่าของคุณแม่เองที่ในตอนนั้นเจ้าตัวได้พาลูกสาวอย่างน้องดิสนีย์ไปร่วมงานแต่งของใบเตยและดีเจแมน แต่หลังจากกลับมาจากงานนั้นเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความว่าลูกสาวโดนจับโดนหอมเยอะ กลัวลูกจะไม่สบาย จนเกิดดราม่าว่าถ้าเป็นห่วงลูกขนาดนั้นแล้วลูกยังเล็ก ไม่ควรพาลูกไปออกงานตั้งแต่แรกหรือไม่ แต่ก็มีอีกฝ่ายมองและเข้าใจว่าหัวอกคนเป็นแม่ต้องเป็นห่วงกันบ้างเป็นธรรมดา จนเกิดดราม่าจากชาวเน็ตถกเถียงกันเองซะอย่างนั้น อันดับที่ สอง ตู่ภพธร นักร้องนักแสดงมากความสามารถที่หากใครได้ติดตามนั้นจะรู้เลยว่าหนุ่มคนนี้ไม่ค่อยที่จะมาร่ายยาวดราม่าอะไรในโซเชียลตัวเองมากนัก แต่ในประเด็นนี้ที่มีคนมาต่อว่าลูกสาวคนแรกอย่างน้องริสานั้น คนเป็นพ่อก็อดโกรธไม่ได้เลยจริงๆ ที่มีคน direct ไอ จี หาภรรยาของตู่ภพธรว่าลูกสาวนั้นหน้าตาเหมือนเด็กดาวน์ซินโดรม จนต่อมาได้มีการสัมภาษณ์กับตู่ภพธร เจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าแค่อยากให้แคร์ความรู้สึกคนอื่นไม่ได้โกรธอะไร แต่ขอแค่แคร์ความรู้สึกคนอื่นบ้างก็เท่านั้นเอง อันดับที่ หนึ่ง ชมพู่อารยา มาต่อกันที่ประเด็นของคุณแม่นางเอกแถวหน้าของเมืองไทยที่ก็ไม่วายเจอกับประเด็นดราม่า เช่น คลิปที่สายฟ้าและพายุไปเล่นหวีในร้านของเพื่อน จนเกิดดราม่าว่าทำไมไม่เลี้ยงลูกให้ดีๆ ไม่รู้จักตักเตือน ซึ่งตอนนั้นแม่ชมก็ออกมาชี้แจงด้วยว่าการเลี้ยงลูกของแต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ต่อมาก็เจอกับประเด็นดราม่าอีกที่ว่า อุ้มน้องสายฟ้าถ่ายรูปกับกระจกในลิฟต์หรือในสถานที่ต่างๆด้วยมือเพียงข้างเดียวก็โดนชาวเน็ตต่อว่าอีกว่าอุ้มลูกแบบนี้ไม่ถูกต้องเลี้ยงแบบไม่ถนอมยังไม่พอแค่นั้นยังเจอกับประเด็นรูปและคลิปที่น้องสายฟ้าและพายุเล่นน้ำและกินน้ำจากท่อประปาที่บ้านจนเกิดประเด็นดราม่าเข้ามาอีกว่าเลี้ยงลูกแบบสกปรกดูแลไม่ดีงานนี้แม่ชมและชาวเน็ตบางส่วนถึงกับทนไม่ไหวต้องออกมาเคลียร์ใจว่าการเลี้ยงลูกของแต่ละบ้านนั้นไม่เหมือนกันและแม่ชมก็เชื่อว่าเป็นการฝึกพัฒนาที่ดีมากต่อเด็กๆเพราะยังไงเด็กก็คือเด็กให้สนุกกันอย่างเต็มที่เพราะมันคือการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กได้อย่างดีนั่นเอง